โหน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  โหน ติ๊กติ๊กติ๊กจะกิ๊กกิ๊กจะอะจิ๊กจิ๊กจะ กิ๊กกิ๊กจะ กิ๊กกิ๊กจะ เอ้ยจืน สบายดีปะลุงสบายดีสบายดีปะลุงสบายดีคุณตาคุณยายสบายดีพ่อตู้แม่ตู้ สบายดี เอฟ ซี น้องมีบุญสุขุสุขคน ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เขามาติดตามน้องมีบุญ ให้เขามาติดตามน้องมีบุญ
เอเอเอ เอฟ ซี เห็นโทรศัพท์น่ะ
เออ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ บางครั้งก็ได้ของหลินงามแท้ลูกมองนอนกินนมงามแท้ผู้มีอีหยังอันนี้ มีแมวมีหมา ผุนมีแมวมีแมวผุนผุนปาดโถจะมาได้หลายอย่างแท้อันนี้ ไผซื้อให้ไผซื้อให้
เอื้อย
ไผซื้อให้
เอื้อยลิง
ฮะไอลิงปิดก่อนลูกนั่นนะ ไผซื้อให้
เอื้อยลิง
ว่าไม่
เอื้อยลิง
ว่าไม่ก่อน คุณยาย ขอบคุณนะครับคุณตาคุณยายขอบคุณเด้อครับซื้อที่นอนเล่นให้บักลานอนกินนม เออเพิ่นเห็นเพิ่นเพิ่นเออ เออจับเอานะแม่ลูกจับเอานะแม่ จับเอานะแม่ เอ้า
จะไปขาย
จับเอานะแม่ สิเอาตัวใดตัวใดจับเอาเอาเอา เอาเอาตัวใดดี เออเอาสีชมพูบ่นี้บ่เออ
เอาสีชมพู เอ้ยเอาสีชมพูปลาลุงเอ้ยเอาสีชมพู
เออ เออเอาสีชมพูบ่
แล้วเขาเอาสีขาว
อืมมามาสีขาว โอนดีจ้าเอ้ยดีจ้าอะกิ๊กกิ๊กกิ๊กจะ อะจิ๊กจะเอะ อะจะเอะ อะจะเอะ อะจะ อะจะอะจะอะยิ้มหวานในปะลุงเบิ่งแน่ ยิ้มหวานทักทายปะลุงดู ยิ้มหวานทักทายปะลุงสบายดีตอนเช้า สบายดีปะลุง สวัสดีครับ สบายดีพ่อตู้แม่ตู้ อาจะเอ๋ อาจะ กิ๊กจะจะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ให้ลิงบ่ ให้บ่ให้ลิงบ่นี่ ให้ลิงบ่นี่ โอนดิซา บ่ ให้ลิงบ่ เออเออเลี้ยวนำ ตีตีตี อะตีตีตีกิ๊กจะ ไอ้ยะเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ เฮ้ย ว้าว เฮ้ย เอาไปนอนแล้ว เอาน้องมีบุญไปนอนแล้วกิ๊กจะ อะจะเอ้ยจื้นถึงใจเพิ่น ถึงใจเพิ่น ถึงใจเพิ่นคัก จะจะคนอยู่ไสนอโอนลิซา โอนลิซาใครแต่เปกวางเนาะพี่น้อง ใครแต่เปเพิ่นมันกว้าง เอาขึ้นนอนนำเลยเลยเอาขึ้นนอนเปนำได้เลยสำบายเลยบัดนี้ บัดนี้รับเกาหม่งกวมได้เลยบ่ยาก บ่ยากยกออกยกเข่า อ้ายขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณยายเอ้ยจะมาถึกใจเพิ่นแท้อันนี้อื้อวื้อใจอยู่ มีแต่แนวงามๆแท้นี้สุดก็ได้บักหลายสุดก็ได้ สุดก็ได้บักหลายมีแต่สุดงามๆเนาะ ยายผักมาให้ ผักมาให้แต่บุรีรัมย์นะลูกเอาโดยมาเด้อก่อนเลย ผักมาให้แต่บุรีรัมย์เนี่ย <coughs> แล้วก็ผักมาให้จากเยอรมันอุ้ยมันละพัดกับของกันลีเนาะพี่น้อง บุรีรัมย์เยอรมันเยอรมันบุรีรัมย์โอ้ <laughs> ห่างกระโหว่ามันมันมันผัดมันของกันเนาะสื่อ <laughs> นะลูกเนาะเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะเอ้ยตะเอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณคุณป้าลุงสุขูสุคนคุณตาคุณยายพ่อตู้แม่ตู้ มาให้กำลังใจน้องมีบุญ กดติดตามให้น้องมีบุญเนาะ เนาะ เนาะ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  อันนั้นนั่นนั่นนะอันนั้นนั่นนั่นนะ นั่นนั่นนะเธออันนั้นนั่นนะ <laughs> ใส่ใส่ลูกนิ่ง ติ้งตอง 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 เอาสียังเอาสีสี มักลาเสียสียังสีดู เออติ้งตอง คุณยายว่าให้มานอนกินนมมาลูก เอาไว้นอนกินนมเออโอ้ยบอกเรื่องนมเลยหายโลดโอ้ยโอ้ย ลิงเอ้ย เอานมมาให้น้องเลยลูกเอ้ยกินนมบ่อิ่ม อันนิ่งนอง นิ่งนอง ติ้งตอง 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 โอ้ยกบเท้า กบเท้าเอ้ยอยู่หมดมือแล้วบาดนี้ น่ะอยู่บนมือบ่มีไห้บ่มีห้องแล้วบาดนี้ กิ๊กกิ๊กกิ๊กจะ กิ๊กจะเอะ อะตะเอะตะเอะ อะตะเอะตะเอะ เดี๋ยวแม่เสียไปเอาถ่านมาใส่นี่ให้มันดังตีตีตีนี่มีลำโพงพร้อม คือของเอลิงนะของเอลิงก็มีลำโพงมองอันนะ มองแต้มหูเพิ่นนะตัวคุณยายซื้อให้ ตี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 บ่ลูก เฮ้ยตะ เฮ้ยตะ คุณยายคือรู้ใจบักฮัมแท้เด้หุ่นมากได้หุ่น คุณยายก็หูใจมักหลาแท้เด้หุ่น โอ้ยหิวนมแล้ว หิวนมแล้วหิวนมแล้วหิวนมแล้ว กินนมปะกินนมปะ เอ้าเอ้า เอาฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ อาตาเอ้ยอาจาเอ้ยอาจาเอ้ย อีแม่นี่เบิ้งเบิ้งอีแม่นี่หยอกลูกข่อยบ่เบิ้งโย่ลูกข่อยหิวนมนี่เออ ข่อยแฮงหิวนมนี่มาอ้อแอเด้อ เนาะ อันน่ะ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  น่ะน่ะน่ะ หิวปะหิวแห้งปะ โอ้ยเดี๋ยวนมมองอันนอนกินนมคักแท้ คนลังคนนี่ เอ้ยเฮ้ย คนลังคนนี่นะ ก็นอนสำบายแท้เด้ นอนสำบายแท้เด้
นะทำชีสาม
หึ
ที่สามน้องน้องเนี่ย
อืมมองนอนนอนกินนมเหรอ นะอันนั้นกินนมนะ
ชื่อทานเห็นมาค้ำกันเด้อ
โดย
สั่งร้องเพลงกะลิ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 ง
เออเดี๋ยวซื้อถ่านมาใส่ โดย มาฮอดนี้ก็สิขอปิดคลิปไปเด้อปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหลาในเด้อ ปะลุงเอ้ยขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่คอยเมตตาครอบครัวแม่ลิงคุณตาคุณยายพ่อตู้แม่ตู้ป้าลุง เอฟ ซี สุขุสุคนขอขอบพระคุณหลายๆเด้อ ขอให้ทุกท่านจงมีอายุมั่นขวัญยืน เนาะอยู่ดีมีแฮง เด้อ ไปแล้วสบายดีสบายดีก่อนสบายดีก่อนอ่ะยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน จะ ไอ้จิ๊กจะ <laughs> อ่ากินนมต่อ กินนมต่อยิ้มหวานแหละ